สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้มารีวิวเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม เป็นตะกรุดงา ที่ทำด้วยด้ามตาลปัตร ที่หลวงพ่อเดิมท่านใช้จนชำรุดนะคะ ตะกรุดงาด้ามตาลปัตร หลวงพ่อท่านใช้จนชำรุดแล้ว ท่านก็ได้นำมาจารอักขระนะคะ จารยัน จารยันเป็นตะกรุด จารยันจารอักขระไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นจารยันนะคะ ถือได้ว่าเป็นสุดยอด วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เลยนะคะ เรียกว่าตะกรุดงาด้ามตาลปัตรนะคะ ที่หลวงพ่อท่านใช้จนชำรุดแล้วท่านก็ได้นำมาจารเป็นตะกรุด จารยันไว้ สวยงามนะคะ เป็นรูนะคะ เรียกว่าตะกรุดงาด้ามตาลปัตรนะคะ ทำด้วยด้ามตาลปัตรของหลวงพ่อเดิมที่ท่านใช้จนชำรุดแล้ว ขนาดความยาว2 นิ้วกว่าๆนะคะ ท่านที่สนใจเครื่องราง รักและศรัทธาในเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม ก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จารอักขระไว้รอบตะกรุดเลยนะคะ ก็มีจานยันไว้ตรงนี้ด้วย สวยมากค่ะ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ